รับบำเหน็จแล้วต่อมาตรา 39 อีก 8 ปี ถ้าออกได้เท่าไหร่ สวัสดีครับ นี่คือ YouTube Channel HR Comm Arts คุณอยู่กับผมสราวุธชัยดี การตอบคำถามที่ EP 885 นะครับ คำถามเต็มๆนะครับ เขาถามว่ารับบำเหน็จตอนอายุ 55 ส่งมาตรา 39 ต่อ 8 ปี ถ้าลาออกจะได้เงินเท่าไหร่ ผมต้องขอบอกก่อนนะครับว่าการคำนวณเพื่อให้ตัวเลขที่ถูกต้องนั้นไม่สามารถทำได้นะครับ เพราะว่า ไม่ใช่การคำนวณบำนาญนะครับ ถ้าเป็นบำนาญเนี่ยเราสามารถบอกได้ว่าตัวเลขจะเป็นเท่าไหร่ แต่การนำส่งไปเพียงแค่ 8 ปีรวมจำนวนเดือนแล้วมันไม่ถึง 180 เดือนดังนั้น เราคิดได้เป็นบำเหน็จนะครับ แล้วทำไมการคิดบำเหน็จมันจะเป็นตัวเลขที่ถูกต้องไม่ได้ เพราะมันมีตัวแปรเข้ามาเกี่ยวข้องด้วย1ตัวแปรนั่นก็คือผลประโยชน์ตอบแทน เหมือนกับการคิดดอกเบี้ยบวกเพิ่มเข้าไปนะครับ เราไม่รู้ครับว่าในอนาคตประกันสังคมเขาจะประกาศดอกเบี้ยเท่าไหร่บ้าง ซึ่งในอดีตที่ผ่านมาจนถึงปัจจุบันเนี่ยแต่ละปี ก็ไม่เคยเท่ากันเลยนะครับ ดังนั้นเราไม่รู้จริงนะครับว่าจะเป็นเท่าไหร่ ดังนั้นสิ่งที่เราจะคำนวณได้มันคือเงินต้นนั่นเองนะครับ ส่วนผลประโยชน์ตอบแทนอันนี้ก็ต้องไปดูว่าแต่ละปีประกาศออกมาเท่าไหร่ เราไปคำนวณเพิ่มเติมแล้วบวกเข้าไปนะครับ ซึ่งมันจะมากกว่าตัวเลขที่ได้เห็นต่อไปนี้แน่นอนนะครับเราเริ่มต้นกันนะครับ เมื่อเรารับบำเหน็จไปแล้ว ก็เท่ากับว่าเงินสะสมส่วนชราภาพของเรา เป็นศูนย์แล้วนะครับ เพราะรับบำเหน็จก็คือรับเงินก้อนไป ดังนั้นถ้าเรา มาเป็นผู้ประกันตนอีกครั้ง กรณีชราภาพก็จะเริ่มสะสมใหม่นะครับ 8 ปีถ้าคิดเป็นจำนวนเดือน จะได้กี่เดือน ถ้าเป็น 8 ปีเต็มๆเราก็เอา 8 ไปคูณกับ 12 ได้เลย แต่ถ้าเกิดว่าไม่ใช่ 8 ปีเต็มๆนะครับ ก็ต้องไปดูว่าจำนวนเดือนทั้งหมดมันเป็นเท่าไหร่ เพราะว่าการนำส่งเงินสมทบเราไม่ได้ส่ง ปีละครั้ง แต่เราส่งเดือนละครั้งนะครับ ดังนั้นต้องดูที่จำนวนเดือนนะครับ แต่ถ้าเป็นจำนวนปีก็ต้องปีละ 12 เดือนนั่นเองนะครับ8คูณ12 เป็นเท่าไหร่ ลองคูณดูนะครับ เป็น 96 นะครับ ดังนั้นถ้าไม่มีอะไรผิดพลาดนะครับ เป็น 8 ปีเต็มๆ มันก็จะเป็นทั้งหมด 96 เดือน ส่วนอีกหนึ่งตัวเลขนะครับที่เราจะต้องเอามาคูณกับ 96 ก็คือ เงินส่วนชราภาพที่เรานำส่งไปนั่นเอง เราส่งเดือนละกี่บาท ซึ่งในภาวะปกตินะครับ เราจะส่ง6%ของ 4,800 ซึ่ง 4,800 เนี่ยมันคือฐานของมาตรา 39 นะครับ การที่เรานำส่งแต่ละเดือนมันเป็นจำนวนเงินเต็มๆคือ 432 บาท แต่ 432 บาทมันคือทั้งหมดครบทุกกรณี ไม่ใช่แค่กรณีชราภาพอย่างเดียว ดังนั้นเราต้องหาแค่กรณีชราภาพกรณีเดียวนะครับ ดังนั้นเราต้องไปคำนวณใหม่นะครับว่าเราจ่ายกรณีนี้เดือนละเท่าไหร่ จาก 4,800 นะครับ เราต้องมาดูว่าถ้าไม่ใช่ 9% แล้วมันเป็น 6% มันจะเป็นเงินเท่าไหร่ ลองคำนวณดูนะครับ 4,800 คูณด้วย 6% เป็นเดือนละ 288 บาทนะครับ 288 ไปคูณกับ 96 ดังนั้นเราจะมีเงินสะสมส่วนชราภาพอยู่ที่ 27,648 บาทนะครับ นี่คือจำนวนเงินที่ยังไม่ได้รวมกับผลประโยชน์ตอบแทนนะครับ เมื่อเราบวกผลประโยชน์ตอบแทนไปแล้ว ตัวเลขมันก็จะสูง มากกว่านี้นั่นเองครับ ขอบคุณสำหรับคำถามนี้ครับ และขอบคุณสำหรับการติดตามรับชม ใครยังไม่ได้กดติดตาม YouTube Channel HR Comm Arts อย่าลืมกดติดตามด้วยนะครับ แล้วพบกันใน EP ถัดไป สวัสดีครับ